โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในรายการ Deck Profile ของชุด 03 เนาะ วันนี้นะครับก็จะเป็นเนอร์วาน่ากันบ้างนะครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ย เสริมไม่เยอะ แล้วก็เป็นหนึ่ง deck ที่ผมว่าค่อนข้างเล่นง่ายแต่ มีแต่นะครับ แต่ ราคาที่ต้องจ่ายสูง นะคือมันต้องประกอบร่าง unit 1ใบ ค่อนข้างยากครับ เมื่อเทียบกับ deck อื่นอย่างเงี้ย deck อื่นก็คือ unit 1ตัวก็คือ1ใบถูกไหมครับ แต่ว่า ตัวของ deck เนวาน่าเนี่ย unit 1ใบนะครับ เท่ากับการ์ดทั้งหมด2ใบรวมกัน หรือมากกว่าด้วยนะ เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะพึ่งมือค่อนข้างเยอะนะครับ deck นี้ก็เลยจะเป็นหนึ่งใน deck ที่มือน้อย แล้วก็แพ้ deck คุกมากๆนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า key หลักของ deck อย่าง Trickstar ไม่ขึ้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ครับ สำหรับวารีนาเนาะ ก็ เสริม 03 เข้าไปผมรู้สึกว่าจะเติมตัวนี้เข้าไปมั้งครับวารีนา X Paradia นะครับ ไม่ใช่ X Paradia X Paradia มันเกรด4นะครับ Expecta ตัว Expecta เนี่ย นะครับเป็นหนึ่งตัวที่ใส่มาแทนตัวเดิมนะตัวจากชุด 02 อ่ะใส่มาแทนวารีนาวาริอันเต้นะครับเพราะว่า ถามว่าทำไมถึงใส่แทนนะครับวาริอันเต้มันบอกว่า นะครับเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานะ OverDress อยู่นะครับแล้วตีฮิต มันถึงจะลุกได้ใช่ไหมครับก็คือมันต้องตีฮิตมันถึงจะลุกได้นะ blast หนึ่งที่มือหนึ่งใบเพื่อลุกแต่ว่าตัว Expecta เนี่ย <laughs> กูเจอพาราเดียอย่างเดียวเลย Expecta เนี่ยนะครับมันลุกไม่ได้ก็จริงครับแต่แม่งแรงโคตร มันแรงโคตรๆนะครับตรงที่ว่ามันมี skill บอกว่า continue ครับ skill 2มันนะบอกว่า unit นี้นะครับได้รับ Original Power ของ การ์ดที่เป็นฐาน dress ของมันทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือไอ้ unit ที่มันลงไป OverDress ครับ ถ้าเกิดว่า ตัว Expecta เนี่ย มันโดดลงไปทับ วารีนาอาร์คใช่ไหมโดดไปทับวารีนาอาร์คเท่ากับว่าในฐาน dress มันอ่ะจะมี2ใบนะครับมันจะได้ power ของฐาน dress นั้นด้วย ก็คือตัวมันอาจจะบวกไปอีก 10,000 แล้วก็บวกไปอีก 5,000 เพราะว่า Trickstar มันก็จะเป็นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือตัวมันจะบวกไปอีก 15,000 นะครับเท่ากับว่าตัวมันจะยืน 28,000 นะครับแล้วมันเป็นการยืนข้าม turn ครับ มันไม่ใช่การยืนแค่แบบว่าเฮ้ยเฉพาะใน turn ตัวเองไม่ใช่นะครับมันยืนข้ามไป turn ฝ่ายตรงข้ามด้วย มันเลยเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ค่อนข้างหนามากๆและแถมนะครับตัวมันบอกว่า unit นี้นะครับจะ OverDress ได้กับ unit ที่อยู่ในสถานะ OverDress เท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ เราจะต้องมี OverDress เป็นวารีนาอาร์ค หรือจะเป็นวารีนาธรรมดาหรือจะเป็นวารีนา ไอตัวนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องมีตัวที่เป็น OverDress อยู่ในสนามแล้วใบหนึ่ง ตัววารีนา Expecta เนี่ยมันถึงจะกระโดดลงมาได้นะครับประมาณนี้กับอีก skill highlight ของมันก็คือ เมื่อมันโจมตีเกรด3หรือสูงกว่าครับที่เป็น Vanguard ต้องตี van เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่า unit นี้อยู่ในสถานะ OverDress นะครับ counter blast 1ครับ unit นี้ได้รับ power บวก 15,000 และคีบวก1นะครับจนจบการต่อสู้นั้น จากนั้นนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีเนี่ย เอาฐาน dress ทั้งหมด ลง drop มันก็เป็นข้อเสียที่แลกกันมานะครับตรงที่ว่ามันจะ boost พลังเพิ่มเข้าไปอีก 15,000นะครับแล้วก็มีคีด้วยแต่ว่าแลกกับการที่จบ turn แล้วอ่ะมันจะเอาไอ้ตัว ฐาน dress ทั้งหมดที่มันอยู่ใน soul มันลง drop นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่ แลกกันมาแต่ว่า ไม่กดก็ได้นะครับ เราไม่ต้องใช้ก็ได้เอาไว้ใช้แบบว่าช่วงที่จะต้องปิดเกมจริงๆนะแล้วค่อยกดก็ได้เหมือนกันนะครับมันเลยเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆอ่ะแถมยืน 28,000 หรือมากกว่าด้วยนะมันมีสิทธิ์ยืนมากกว่า 28,000 ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีตัววารีนาเอ็กซ์เพกต้าอีกอ่ะคุณก็ลงไป OverDress ใบเดิมทับได้ครับพลังมันก็จะ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้มันก็จะยิ่งเก่งขึ้น ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับกับอีกใบหนึ่งที่เติมเข้ามาก็คือใบนี้มั้ง นะครับ ใบนี้เนี่ยที่ใส่เข้ามาเพราะว่าเอาไว้ขารับครับ ใบนี้บอกว่าช่อง rear guard หรือช่อง guardian นะครับช่องป้องกัน ถ้าเกิดใน drop ของคู่แข่งมีการ์ด4ใบขึ้นไปนะครับ unit นี้ได้รับ power บวก 2,000 แล้วก็ shield บวก 5,000 นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามี8ใบหรือมากกว่านะครับบวกอีก 5,000 ก็คือ shield มันจะบวก 10,000 เป็น shield 15,000 นะครับก็เป็น1ตัวที่ shield หนาดีนะครับแถมตัวมัน boost 10,000ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ใส่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอาไว้เติม soul แต่เอาจริงๆ deck นี้ไม่ค่อยใช้ soul เท่าไหร่เนาะ จะใช้ soul แค่กับใบนี้นะครับซึ่ง ก็ไปเปลี่ยนเขาก็ได้นะครับผมคิดว่าช็อตตรงนี้ไปเปลี่ยนได้มีสล็อตให้เล่น4ใบเนี่ยไปเปลี่ยนได้นะครับแล้วไปเติมเป็น ตัวหา ตัวหา OverDress เอาไว้เล่นก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น ตัวนี้มันบอกว่าเมื่อลงครับ เมื่อลง rear counter blast 1ดู top deck 7ใบนะครับเลือกการ์ด1ใบที่มีความสามารถ OverDress นะครับแสดงแล้วก็นำขึ้นมือจากนั้นสับกองนะครับก็ เอาไว้ใช้ได้เหมือนกัน นะครับแล้วแต่ตรงนี้
よろしくお願いします。
โอเค
さん。
นะครับก็อย่างที่ว่าไปนะเมื่อกี้นี้ ว่าผมจะพยายามคัดช็อตมาให้เฉพาะที่มัน สำคัญจริงๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้ให้เห็นทั้งหมดเพราะว่า คือให้เห็นทั้งหมดไปเนี่ย มันก็เดิมๆอ่ะใช่ไหม แล้วก็ทำให้คลิปอาจจะยาวเกินไปด้วย ลงไปเลยนะครับ skill counter blast 1ครับ ดู top deck 7ใบมันต้องมีบ้างแหละวาเลน่าอาร์คอะ โอเคโอเค ไม่แย่ เอา Expecta ขึ้นมือ นะครับในช็อตหาอะไรเงี้ยก็ได้ใช้นะได้ใช้นะ สำหรับตัวนี้ จริงๆน่าจะทิ้งทิกสตาร์นะเพราะว่ายังไงเราขุดได้จาก skill ของ Vanguard อยู่แล้วนะครับ Vanguard เราจะ ขุดเกรดศูนย์ได้ อ๋อฮะ สองสาม ขาดไป ปล่อยไปแล้วกัน โอ้โหถ้าเกิดกูปล่อยตั้งแต่แรกก็จบแล้วนี่ว่ะ ป้าเอ๋ย โอเคนะครับขึ้นเกรด3เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมจะมาอู้แล้วเป็นตัวนี้ด้วยนะครับ ทิ้งขี้ไปเลยตอนนี้แพ้ไม่เป็นไรนะครับผมจะมาโชว์อย่างที่บอกนะครับ มันจะเป็นการเล่นที่แบบว่า showcase ตัวของวาลิน่าเอ็กซ์เพรกต้าล้วนๆนะครับ เอาวาลิน่าขึ้นมือ นะครับ จริงๆวาลิน่าลดเหลือใบเดียวก็ได้นะแล้วแต่นะครับแต่ผมใส่มา2ใบเผื่อกลัวแบบว่า มันตก drop เราก็ OverDress ครับ OverDress skill ครับวาลิน่าอาร์ค counter blast 1ครับ จั่ว2 power บวก5,000เงียบเงียบโอ้โหจั่วขี้จั่วฮิว <laughs> นั่นเป็นอะไรที่ดี นะครับเราก็ลงไปเลย Expecta OverDress เห็นไหมมันจะบวก 15,000 นะครับมันจะยืน28และ ยังไง เราไม่ได้มีแค่ใบเดียวเรามีถึง2ใบครับก็แปะลงไป หมับมันจะบวกไป2มันจะบวก 28,000คือมันจะทบไปเรื่อยๆเห็นไหมครับแล้วถ้าเกิดคุณมีใบที่3ก็เอาแปะลงไปอีกนะครับมันก็จะบวกไปอีก 15,000 ไอ้13,000มันก็จะเป็น 50,000 54,000นะครับ แรงอย่างโคตร บอกเลยนะครับ เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันใช้ไงวะผมจะใช้ตัวนี้ให้ดูด้วยเมื่อจบการต่อสู้ที่ทริกสตาร์โจมตี Vanguard นะครับถ้า Vanguard ชื่อเนวาน่าโซบัส2 OverDress การ์ดใบนี้กับทริกสตาร์นะครับ rear guard ในสภาพ rest ในสภาพ stand แล้วก็หงาย dam หนึ่งเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ผม อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่สนแพ้ชนะผมสนแค่ กูจะ โชว์ให้ดูว่ามันเล่นยังไง นะครับอ่ะทริกสตาร์เปิดไปก่อน เพื่อที่เราจะ soul 2แล้วก็ใช้นะครับมันจะ overdress ลงมาในแนวตั้งใช่ปะแล้วเราเอาวารีน่าโจมตี นะครับ นี่เห็นไหม เมื่อทริกสตาร์โจมตีครับ soul blast 2เอาลงไป overdress OverDress แล้วก็หงาย dam คืน1นะครับ ตอนนี้จะหงายอะไรก็ได้แล้วแต่ ประมาณนี้นะครับจริงๆกูไม่ต้อง boost ก็ได้นี่หว่าขออภัยนะเพิ่งเคยใช้เหมือนกันครั้งแรกมันจะประมาณนี้นะครับถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นเพราะว่า วารีน่าครับ มันจะต้องออกก่อน เท็กสตาร์เสมอมันจะต้องออกก่อน เนอร์วาน่าสิพูดผิดเนอร์วาน่านะครับมันจะต้องออกก่อนวารีน่าเสมอ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนอร์วาน่ามีความสามารถที่บอกว่า counter blast 1วารีน่าทุกตัว power บวก 10,000 นะครับไม่ใช่วารีน่าทุกตัวสิ unit ที่มีความสามารถ overdress นะครับ บวก 10,000 เห็นไหม ไอตัวที่ลงมาใหม่มันก็จะบวก 10,000 ตัวมันเองยืน 20,000 อยู่แล้วบวกเข้าไปอีก 11,000 นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ผมก็เดินเมื่อจบการต่อสู้ไอเชี่ยเมื่อทิกสตาร์โจมตีนี่หว่า <laughs> เอาไม่เป็นไรนะครับพลาดกันไป อันนี้ก็2 life board ไม่มีหาอะไรเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมมาก แล้วฮิวไง ฮิวทำไมฮิวได้ยังไงทำไมไม่ออกจากกูบ้างวะ แล้วเราก็เอานี่ตีไป 30,000นะครับเห็นปะมันจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่ามันทุกตัวได้บวกพลังไง นะครับ ก็ตก2 trig เหรอแล้วยังไงอ่ะคือคำถามใช่ปะเนี่ยเราก็ตีเข้าไปครับแล้วก็กด skill เลย นะครับเพราะว่าบอกว่าตีเกรด3เลยสูงกว่านะ counter blast 1ครับ power บวก 15,000 แล้วก็คีบวก1ครับก็จะยืนเป็น 60,000 แบบ 74,000 นะครับ2คี <laughs> นะมันเล่นง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับไอตัว ทิกสตาร์นะของตัววารีน่านะ deck นี้ เล่นประมาณนี้เลย นะครับแต่เขาก็ไม่ตายไง นะฮะ ข้อควรระวังก็ ระวัง deck out ด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ระวัง deck out ระวังมือน้อยด้วยนะครับคือมือ ค่อนข้างน้อยอย่างที่ผมบอกเนี่ยการที่จะรวมเป็น Expecta เมื่อกี้เนี่ย ทุกคนเห็นป่ะว่าผมเสียการ์ดไปบนมือกี่ใบ ผมเสีย วารีน่าอาร์ค1ใบ ผมเสีย ตัวมันเองอีก2ใบนะ3ใบนะเพื่อ unit ใบเดียว เพื่อ unit ใบเดียวที่ออก 74,000 2 คี นะครับตอนตี มันเสียไปถึง3ใบนี่ยังไม่นับรวมว่าต้องมีทิกสตาร์อีกนะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้มีทิกสตาร์อยู่ในสนามนะก็ต้องบวกทิกสตาร์เข้าไปอีกเป็นใบที่4นะครับ จะใช้4ใบเพื่อ unit ใบเดียว นะครับ มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ คุ้มหรือเปล่านี่ก็ไปชั่งใจกันเอาเองแล้วกันครับเห็นไหมพอเสร็จปุ๊บมันก็จะถอด ฐาน dress ออกทั้งหมดครับตอนนี้มันก็จะไม่ถือว่าอยู่ในสถานะ OverDress แล้ว นะครับประมาณนี้ เนาะสำหรับ deck เนวาน่านะครับ แล้วก็อย่างที่ย้ำเตือนไปในทุกคลิปนะครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณถนัดเท่านั้นนะผมคิดว่า คนเล่นการ์ดหลายๆคนน่าจะรู้ข้อนี้ดีนะหรือแม้แต่หลายๆช่องเลยที่ผมไปดูมา เขาก็แนะนำว่าให้คุณหา deck ในแบบของคุณเอง อันนี้เป็นเพียงแค่ แนวทาง เท่านั้นนะครับแนวทางหนึ่งที่ผมได้ ถ้าเกิดว่าคุณแบบ no idea จริงๆไม่รู้อะไรเลยจริงๆว่ามันจัดยังไงวะมันแบบมันต้องใช้อะไรยังไงบ้างวะมันต้องเป็นแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ no idea จริงๆนี่คือไอเดียคร่าวๆครับสำหรับ deck วารีนา ประมาณนี้ นะครับสำหรับ deck profile ของวารีนา นะครับ Expecta ของเสริมจากชุด BT03 นะครับผมสำหรับ unit ที่สามารถตีได้เกือบ 100,000 นะฮะก็ถ้าปั้นพี่แกดีๆนี่ก็ 100,000 บวกๆได้อยู่ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรละนะครับพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรละสวัสดีครับ